แนวทางลาวพัฒนาครับผม ประจำวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ได้เด่นสองรองหกครับผม ตัวเน้นสองสองกับสองหกนะครับ เด่นสองรองหกเน้นสองสองกับสองหกรายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็สำหรับท่านไหนนะครับผมสำหรับท่านไหนที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่ครับผม ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณนะครับผม กดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณครับผม แล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks ครับผมส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้นะครับ อาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวพัฒนาครับผม คลิปแนวทางลาวพัฒนานะครับผมประจำวันที่สี่ครับผม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นสองครับผม เด่นสองรองเป็นหกนะครับ เด่นสองรองหกครับผม เด่นสามตัวครับผม เด่นสามตัววันนี้ครับผม หกสองสองครับผม ส่วนรองสามตัววันนี้นะครับผมสี่หกสองครับ ต่อไปก็จะเป็นสองตัวเด่นครับผมสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม เราก็จะเอาหกสองสองครับผมสามตัวเด่นครับแล้วก็สี่หกสองนะครับผมสามตัวรองครับผมมาตัดนะครับผมตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นสองนะครับผมเด่นสองเด่นสามตัวหกสองสองครับผมกับรองหกนะครับผมรองสามตัวสี่หกสองครับผม ก็จะตัดสองตัวเด่นได้สองสองครับผม สองสี่ครับ แล้วก็สุดท้ายเลยสองหกครับผม ต่อไปเป็นรองครับผมสองตัวรองก็จะได้หกสี่ครับผม หกสี่แล้วก็ชุดเด่นมีสองหกนะครับผมชุดรองเราก็จะแปลงเป็นหกหกด้วยครับผม ตัวกันนะครับผมตัวกันวันนี้จากชุดเด่นครับชุดเด่นมีสองสี่ครับผมตัวกันก็จะแปลงเป็นสี่สี่ด้วยครับผมชุดรองตัดเสร็จหมดแล้วก็จะไม่เหลือตัวกันนะครับผมวันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางลาวพัฒนาครับผม ประจำวันที่สี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ วันนี้ได้เด่นสองรองหกครับผม เด่นสามตัวหกสองสองรองสามตัวสี่หกสองครับผม เด่นสองรองหกนะครับเด่นสามตัวหกสองสองรองสามตัวสี่หกสองครับผม เด่นสองตัวครับผม สองสองสองสี่สองหก รองสองตัวหกสี่หกหกตัวกันเป็นสี่สี่ครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่นสองตัวนะครับ สองสองสองสี่สองหก รองสองตัวหกสี่หกหกตัวกันเป็นสี่สี่ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับผมเด่นสองรองหกครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่นสองรองหกก็นำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่สองสองครับผม สองสองกับสองหกนะครับสำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่สองสองกับสองหกครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขก็อาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ